ครับสวัสดีวันนี้พามาชมที่ดินโฉนดคุดแดงนะ อ่าแปลงนี้ก็เดี๋ยว เราอธิบายก่อนเดี๋ยวค่อยเข้าเรื่องนะก็นี่เลยแปลงด้านข้าง ซ้ายมือของผมนี่นะ แปลงนี้คือ จัดล็อกขายนะพี่สามไร่นะล็อกนี้คือสามไร่ก็ด้านข้างที่ผมยืนอยู่นี่ ติดทางนี่ฮะติดทาง อ่า ร้อยยี่สิบเมตรนะติดทางร้อยยี่สิบเมตรเนาะก็ เอามา เราก็มาอธิบายก็คือแปลงนี้ อ่าเจ้าของเปิดไว้ที่ไร่ละ แปดแสนห้าหมื่น บาทขอบอกย้ำถูกสุดนะ แปดแสนห้าหมื่น บาทขอย้ำบอกถูกสุด อ่านี่โฉนดคุดแดงพร้อมโอนฮะพร้อมโอนราคานี้พร้อมโอนเนาะ อ่าที่ดินแปลงนี้คือจะขึ้นอ่า ตำบลบ้านพริกอำเภอบ้านนาจังหวัดนครนายกแต่จริงๆแล้วเขตติดต่อกับปะขะนี่ข้ามไปที่ปะขะเลยนะอ่าปะขะเลยนะขอบอกแต่การเดินทางก็คืออ่าบ้านนามาถึงแปลงห้ากิโลบ้านนามาถึงแปลงห้ากิโลแล้วก็ห่างจากถนนเส้นสี่เลน ถนนสามตองสองเนาะบ้านนาแก่งคอยถนนสามตองสองบ้านนาแก่งคอย จาก ปากทางสี่เลนคือพิกัดก็คืออ่าปั๊มปตทหนองเขี้ยมเนาะเข้ามาถึงแปลงโดยประมาณไม่เกินสองกิโลเนาะไม่เกินสองกิโลถึงแปลงนี้เลยฮะไม่เกินสองกิโลการเดินทางสะดวกง่ายมากเนาะอยู่ห่างจากตัวอำเภอบ้านนาแค่ห้ากิโล อยู่ห่างจากตัวอำเภอบ้านนาห้ากิโลห่างจากถนนสามตองสองหรือเส้นบ้านนาแก่งคอยเข้ามาถึงแปลงประมาณสองกิโลไม่ไกลฮะถนนของเราก็กว้างๆแบบนี้นะพี่ กว้างแบบนี้นะประมาณแปดเมตรเนาะ นี่นะ แปดเมตรรถสวนกันแบบสบายเลยข้างกันสี่เมตรโอ้สบายมากเนาะเพราะรถเรากว้างแค่สองเมตรเอง อ่าสวนแบบสบายๆและแปลงนี้นะจะมีต้นไม้ใหญ่ ก็คืออ่า ต้นกระบอกนี่ กระบอกกระบอกนานะกระบอกนากระบอกนาใหญ่มากพี่นี่ขอบอกเนาะ มาเดี๋ยวเดินมาชมมา อ่านี่เดินด้านนี้เลย จะได้ต้นไม้ต้นนี้ด้วยนะแปลงนี้ อ่านี่เลย สวยงามใหญ่นี่เป็นไงเดี๋ยวมาส่อง มา นี่ให้ดูตัวตัวผมกับต้นไม้เลย เป็นไงใหญ่ไหม เออ เป็นไงเออจะได้ต้นไม้นี้ด้วย เพราะอยู่ในเขตอ่าแปลงสามไร่ แปลงนี้เนาะ ก็ อ่ามาครับ พื้นที่ของเราก็จะเป็นอ่า ท้องนาเนาะท้องนาเขาก็นี่ก็ไถเขาก็ปลูกข้าวเนาะก็ อ่าประมาณนี้ ผมขอแนะนำแปลงนี้เนาะ ซื้อไว้ อ่า เก็งกำไร สองซื้อไว้ยามเกษียณอ่ายามเกษียณเนาะ ซื้อไว้ยามเกษียณขอบอกนะไม่มีแล้วนะฮะพี่ราคานี้เนาะ แนะนำเลยแปดแสนห้าไร่ละแปดแสนห้าเนาะ แปลงนี้เลยล็อกนี้สามไร่เนาะซื้อไว้เกษียณหรือซื้อไว้ให้ลูกให้หลานเนาะซื้อเก็บไว้ เนาะผมขอแนะนำแปลงนี้อาโฉนดคุดแดงฮะอ่าสามไร่ไร่ละแปดแสนห้าเนาะอยู่ที่ตำบลบ้านพริกอำเภอบ้านนาจังหวัดนครนายก ห่างจากถนนเส้นสี่เลนนะจริงๆแล้วก็อ่าข้ามฝั่งนั้นก็เป็นอ่าเขตปะขะอำเภอบ้านนาเนาะจริงๆแล้วเข้าเราเข้าทางนี้นะ เดี๋ยวจะเข้าใจว่าบ้านบ้านพริกเขตไปทางวิหารแดงไม่ใช่ เขตติดต่อกับปะขะนี่ฮะข้ามข้ามตรงนี้ปะขะเลยฮะปะขะอำเภอบ้านนาเนาะ ห่างพิกัดนะห่างง่ายๆก็คืออ่าปปทหนองเขี้ยมเนาะอ่าแล้ววิ่งเข้ามาจากลาดยางเข้ามานะสีเลนเข้ามาถึงแปลงประมาณสองกิโลก็จะเป็นลาดยางเหมือนกันนะลาดยางชนบท อ่ารถสวนก็ได้ สบาย เนาะ อ่าประมาณสองกิโลเนาะแปลงนี้ อ่าก็คลิปนี้ก็อ่าฝากไว้แค่นี้เนาะเดี๋ยวพาไปชมคลิปหน้าคลิปต่อๆไปแปลงนี้ อ่าขอแนะนำเนาะ ซื้อแปลงนี้ไม่ผิดหวัง เนาะแปลงนี้ไม่ผิดหวัง อ่าเบอร์โทรฮะศูนย์ เก้า สอง สาม แปด ศูนย์ สี่ ห้า แปด สาม เสี่ยหมานฮาตลอดฮาขี้แตกขี้แตนเยี่ยวปิบปิ๊บปิ๊บ <laughs> ไปครับ